สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ได้ ปะทะ หนึ่งในเผ่าศักดิ์สิทธิ์นะเป็นอันดับที่สองกำลังมารุมมาตุ้มกันอยู่เลยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า เสริมร่างกาย บูม เมฆหนาทึบเคลื่อนตัวข้ามท้องฟ้าบดบังแสงอาทิตย์และปลดปล่อยคลื่นแห่งการทำลายล้างทำให้โลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สุยเล่ยนั่งอยู่ท่ามกลางเมฆอันมืดมิดนั้นสีหน้าของเขาดูสงบนิ่งอย่างยิ่งดูมั่นใจในวิธีการของเขาเป็นอย่างมากเป็นเพราะแม้แต่เจียถูก็ไม่สามารถรบกวนเขาได้มากนักภายในเมฆมหันตภัยที่เขาสร้างขึ้นจากดวงตาศักดิ์สิทธิ์นี้แต่ศาสตร์นี้ก็มีจุดอ่อนเช่นเดียวกันคือมันไม่สามารถโจมตีได้ดังนั้นหากคู่ต่อสู้ถอยมันก็จะกลายเป็นเพียงการแสดงสายฟ้าเท่านั้นแต่มันก็สมบูรณ์แบบสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันสวีเล่ยโอบล้อมปิดประตูมิติด้วยสายฟ้าภัยพิบัติโจหยวนจะต้องพุ่งทะยานผ่านสายฟ้าเพื่อเข้าถึงแก่นของค่ายกลศักดิ์สิทธิ์และสวีเล่ยก็นั่งสบายๆอยู่ข้างใน แม้ว่าสวีเล่ยจะลังเลเล็กน้อยที่จะใช้ศาสตร์ป้องกันดังกล่าวแต่มันก็คุ้มค่าหากสามารถขัดขวางการรุกคืบของโจหยวนได้ เปรี้ยงเปรี้ยง โจหยวนมองดูเมฆหนาทึบกับเสียงสายฟ้าที่สามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นอันตรายที่อยู่ภายในนั้นแต่เขายังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างใจเย็นอย่างไม่ลังเล บูม เมฆเคลื่อนตัวรวมกันเป็นกระแสน้ำวนขณะที่สายฟ้าจำนวนมหาศาลรวมตัวกันและบีบอัดอย่างบ้าคลั่งสายฟ้าแห่งหายนะที่ยาวพันฟุตฟาดลงมาปกคลุมด้วยรัศมีแห่งความพินาศพลังหยวนทองคำขาวพุ่งทะยานออกมาจากศีรษะของโจหยวนก่อตัวเป็นมวลพลังหยวนเหนือศีรษะแรงปะทะสั่นสะเทือนกันอย่างรุนแรงพื้นผิวทรุดตัวลงและหดตัวลงอย่างรวดเร็วบูม สายฟ้าแห่งภัยพิบัติถูกขัดเกลาลงมาอย่างต่อเนื่องสายฟ้าฟาดฟันลงมาด้วยพลังอันดุเดือดเพียงไม่กี่ลมหายใจมวลพลังหยวนของโจหยวนก็แตกสลายสายฟ้าพุ่งทะยานพุ่งเข้ามาหาเขา ปีศาจเปลวเพลิงนรกเปรี้ยง ลวดลายลาวาปรากฏขึ้นทั่วร่างโจหยวนขณะที่พลังอันโหดร้ายพุ่งพ่านอยู่ภายใน ความร้อนอันรุนแรงก็บิดเบือนมิติ ตูม สายฟ้าแห่งภัยพิบัติโจมตีร่างเขาอย่างรุนแรง สายฟ้าฟาดไปทั่ว โจหยวนร่วงหล่นลงมาหลายร้อยฟุตกว่าจะทรงตัวได้ ผิวของเขาไหม้เกรียม ควันลอยฟุ้งออกมาจากร่าง บาดแผลของเขาดูไม่เบาเลย สายฟ้าแห่งภัยพิบัติช่างทรงพลังจริงๆ หัวใจโจหยวนสั่นไหว สายฟ้านั้นดุร้ายอย่างยิ่ง แม้จะใช้พลังป้องกันอย่างเต็มที่แล้ว ร่างของเขาก็ยังคงเต้นระรัวไปด้วยความเจ็บปวดตอนที่สายฟ้าฟาดลงมา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ พลังทำลายล้างภายในสายฟ้านั้น มันมีพลังพิเศษที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่าง และกัดกร่อนเนื้อหนังของเขาได้ หากปีศาจเปลวเพลิงนรกของข้ายังไม่ถึงจุดสูงสุดแล้วล่ะก็ ร่างข้าอาจจะไม่สามารถต้านทานพลังสายฟ้านี้ได้ ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม โจหยวนรวบรวมพลังหยวนทั้งหมด เพื่อทำลายล้างพลังที่ลุกรานในร่างกาย ด้วยพลังทั้งสองนี้เขาค่อยๆกำจัดพลังทำลายล้าง ก่อให้เกิดความหายนะในกายของตน เอ๋ทันใดนั้น หัวใจโจหยวนก็สั่นสะท้านในทันที เมื่อพลังทำลายล้างนั้นหายไป ความประหลาดใจพุ่งพ่านพุ่งออกมาจากหัวใจของเขา เพราะว่าด้วยการรับรู้ทางจิตวิญญาณ สัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขานั้นดีขึ้นอีกครั้ง นี่มันจากการถูกพลังทำลายล้างของสายฟ้าแห่งภัยพิบัติโจมตีงั้นเหรอ แสงสว่างส่องประกายขึ้นเหนือโจหยวน เนื่องจากร่างของเขามาถึงระดับนี้แล้ว โดยวิธีการฝึกทั่วไปจึงแทบไม่มีผลใดๆต่อร่างของเขาเลย แต่พลังทำลายล้างของสายฟ้าแห่งภัยพิบัติ สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างเขาได้ หากเขาสามารถต้านทานมัน สายฟ้าแห่งภัยพิบัติช่างมีประโยชน์ยิ่งนัก แต่โจหยวนได้ขมวดคิ้วอีกครั้งหลังจากครุ่นคิด แต่ถ้าข้าต้องเอาพลังสายฟ้าแห่งภัยพิบัติเข้ามาสู่ร่างกาย ข้าคงต้องกระตุ้นใช้สายฟ้าแห่งภัยพิบัติจำนวนมหาศาล แต่สายฟ้านี้ก็มีพลังทำลายล้าง อาจจะสั่นคลอนจิตวิญญาณและจิตใจของข้า หากมันสะสมอยู่ในร่างมากเกินไป นอกจากนี้ข้าอาจจะล้มเหลวอย่างน่าอนาถหากประมาท แต่ถ้าข้าสามารถลดพลังสายฟ้าแห่งภัยพิบัติลงได้ ขจัดความรุนแรงบางส่วนออกไป มันคงจะดีมากเลย โจหยวนเกาหัว สงสัยตัวเองเรียกร้องมากเกินไปหรือเปล่า แต่ขณะที่กำลังจะล้มเลิกความคิด เขาก็เลิกคิ้วขึ้น ฮะ ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นี่นะ ดวงตาโจหยวนเปล่งประกาย เขาปรากฏตัวขึ้นในห้วงลึกของเมฆสายฟ้าในทันที ปะทุพลังหยวนทองคำขาว ก่อตัวเป็นเกราะป้องกันแสงที่ป้องกันไม่ให้ถูกตรวจพบ สุยเล่ยเยาะเย้ย ฮะ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร หรือเจ้าจะทำอะไรก็ตาม เจ้าจะต้องถูกเผาเป็นเถ้าถ่านภายใต้สายฟ้าของข้า เมฆเคลื่อนตัวผ่านไป สายฟ้าแห่งภัยพิบัติจำนวนมากมายก็พุ่งลงมาเหมือนดังมังกร พุ่งเข้าใส่เกราะพลังหยวนของโจหยวน โจหยวนนั่งอยู่ในวงแสงนั้น จ้องมองสายฟ้าที่ทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์หลายสาย และบ่นพึมพำว่า อัคระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทัณฑ์ บึง เขตแดนแห่งกฎลึกลับขนาดหนึ่งฟุตแผ่ขยายออกมาจากโจหยวน สายฟ้าแห่งภัยพิบัติฟาดลงมาแยกกำแพงออกจากกัน เจาะทะลุเข้าไปในเขตแดนแห่งกฎที่กว้างหนึ่งฟุต แต่สายฟ้าแห่งภัยพิบัติกลับอ่อนกำลังลงในทันที เมื่อมันเข้าไปสู่ในเขตแดนแห่งกฎ และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ ความแข็งแกร่งของเขตแดนแห่งกฎได้ลบล้างความรุนแรง และอำนาจเผด็จการของมันออกไป นี่คือพลังของเขตแดนแห่งกฎแม้ว่าเขตแดนแห่งกฎของโจหยวนจะกว้างเพียงหนึ่งฟุต ซึ่งยังด้อยกว่าเขตแดนแห่งกฎของยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีที่แท้จริงมาก แต่วัตถุใดๆที่เข้ามาในเขตแดนแห่งกฎของเขาก็จะถูกระงับพลัง มีเพียงเขตแดนแห่งกฎอื่นเท่านั้นที่จะสามารถต่อสู้กับพลังของเขตแดนแห่งกฎได้ หรือถูกเผาด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง แม้ว่าสายฟ้าแห่งภัยพิบัติของสวีเล่ยจะทรงพลัง แต่มันก็มีพลังอยู่แค่ระดับสภาวะสุริยันเท่านั้น ดังนั้นสายฟ้าทั้งหมดจึงถูกบดขยี้เมื่อบุกเข้ามาในเขตแดนแห่งกฎที่กว้างหนึ่งฟุต เขตแดนแห่งกฎนั้นน่าประทับใจจริงๆ โจอยู่รู้สึกประหลาดใจอยู่ภายใน บูม ขณะที่ความคิดไหลผ่านจิตใจของเขา สายฟ้าแห่งภัยพิบัติอันรุนแรงก็ยังคงฟาดลงมา เมื่อพลังเขตแดนแห่งกฎของเขาอ่อนกำลังลง มันก็พุ่งเข้าไปโจมตีร่างของโจหยวน ทันใดนั้นสายฟ้าก็แล่นไปทั่วร่าง แผดเผาผิวของเขาจนไหม้เกรียม เลือดก็ยังไหลซึมออกมาจากรูขุมขน โจหยวนขมวดคิ้ว แม้สายฟ้าจะอ่อนแรงลง แต่พลังมหาศาลก็ยังคงสร้างความเจ็บปวดให้เขาไม่รู้จบ เขาขบฟันอดทนต่อความเจ็บปวดที่แผดเผา ยังคงหมุนเวียนพลังเพื่อกำจัดพลังทำลายล้างที่เข้ามารุกรานในร่างของเขา ครู่ต่อมาในที่สุดโจหยวนก็เลิกคิ้วขึ้น สีหน้าประหลาดใจฉายชัด เขาพบว่าร่างของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากพลังทำลายล้างนั้นหมดลง เป็นเรื่องที่น่ายินดี รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าโจหยวน เขาเงยหน้าขึ้นมองทะลุกำแพงแสงไป ดวงตาของเขาลุกเป็นไฟขณะจ้องมองแสงที่หมุนวนอยู่บนท้องฟ้า บางทีเขาอาจจะใช้พลังสายฟ้าแห่งภัยพิบัติของสวีเลย เพื่อปรับปรุงร่างของเขาไปสู่อีกระดับหนึ่งได้ เมื่อถึงเวลานั้น เขาอาจสัมผัสได้ถึงความลึกลับของร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วมันคงเป็นเรื่องโกหกถ้าเขาบอกว่าเขามีอิจฉาร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ของไปเสี่ยวลู่ เฮ้ สวีเลย ตูมตูมเปรี้ยง ฟ้าร้องคำรามดังก้องไปทั่ว เมฆอันหนาแน่นและบ้าคลั่ง สายฟ้าแห่งภัยพิบัติหลั่งไหลลงมาอย่างต่อเนื่องดุจมังกรที่เดือดดาษ พลังทำลายล้างอันมหึมาได้โจมตีวงแสงพลังหยวนทองคำขาวเบื้องล่าง พื้นที่บิดเบี้ยวภายใต้เสียงคำรามอันดังสนั่น สวีเล่ยนั่งอยู่ท่ามกลางเมฆนั้น จ้องมองกำแพงแสงหยวนอย่างเย็นชา เขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนของโจหยวนที่อ่อนกำลังลงเรื่อยๆ ฮะไม่ว่าเจ้าจะเก่งกาจสักแค่ไหน เจ้าก็ไม่มีทางรอดอยู่ในเมฆแห่งความทุกข์ยากของข้าได้หรอก สวีเล่ยพ่นลมอย่างเย็นชา เพียงแต่เขาหน้าซีดลงเล็กน้อย เลือดสีดำพุ่งพล่านในดวงตาศักดิ์สิทธิ์ เห็นได้ชัดว่าศาสตร์ที่ใช้นั้นส่งผลกระทบต่อดวงตาศักดิ์สิทธิ์ และอาจจะต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นตัว แต่เขาคิดว่ามันคงคุ้มค่าตราบใดที่เขาสามารถขัดขวางโจหยวน และหยุดจากการแทรกแซงแผนของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ได้ มาดูกันว่าเจ้าจะทนได้อีกนานแค่ไหนสุยเล่ยสูดหายใจเข้าลึกแสงสว่างแล่นผ่านอยู่ภายในดวงตาศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นเมฆก็เคลื่อนตัวลงอย่างรวดเร็วสายฟ้าแห่งภัยพิบัติก็โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องเขาประเมินว่าสามารถกำจัดโจหยวนและเผาโจหยวนให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม รักษาช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเจ้าเอาไว้เถอะสวีเล่ยเยาะเย้ยและหลับตาลง หนึ่งชั่วยามผ่านไปขณะสวีเล่ยลืมตาขึ้นเขาอดขมวดคิ้วไม่ได้เพราะยังเห็นว่าเกราะป้องกันแสงหยวนก็ยังคงอยู่แม้มันจะสั่นไหวเล็กน้อยก็ตามยิ่งไปกว่านั้นโจหยวนก็ยังคงยืนหยัดอย่างดื้อรั้นแม้ว่าพลังหยวนของเขาจะอ่อนลงกว่าเดิมมากก็ตามแต่สวีเล่ยก็คงรู้สึกไม่สบายใจ ไอ้หมอนี่มันทนได้นานเกินไปแล้วสุยเล่ยต้องการมองเข้าไปในกำแพงแสงเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์แต่ด้วยเหตุผลบางประการพลังพิเศษภายในกำแพงแสงนั้นป้องกันไม่ให้การรับรู้ของเขาทะลุผ่านดวงตาสุยเล่ยเหลือบมองไปรอบๆในที่สุดแววตาดุร้ายก็ฉายวับผ่านดวงตาของเขาเมื่อมีอะไรผิดปกติก็ควรเปลี่ยนท่าทีไม่ว่ายังไงก็จะไม่ยอมให้เด็กหนุ่มคนนี้มีโอกาสแม้แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังไม่ตาย งั้นข้าจะเพิ่มพลังให้สุยเล่ยประสานมือเลือดไหลนองไปทั่วใบหน้าก่อนมันจะแทรกซึมเข้าสู่ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างคิ้วแสงสีเลือดเบ่งบานออกมาจากดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของเขา บูม ประกายแสงสีเลือดพุ่งกระจายไปทั่วเมฆสายฟ้าเปลี่ยนสายฟ้าแห่งภัยพิบัติให้กลายเป็นสีแดงเข้มพวกมันเปล่งรัศมีแปลกประหลาดอันน่าสะพรึงกลัว ไปเลยสุยเล่ยคำรามสายฟ้าแห่งภัยพิบัติสีแดงเข้มฟาดลงไปพุ่งชนกับกำแพงแสงหยวนตูม กำแพงแสงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงส่งผลให้เกิดเสียงแตกดังกึกก้องแม้แต่พลังหยวนของโจหยวนก็ยังตกอยู่ในสภาวะโกลาหล มีเสียงครางอู้อี้ดังขึ้น ช่างดื้อรั้นจริงๆสุยเล่ยกล่าวแต่เขาก็ยังชื่นชมตนเองที่ระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีแม้เขาจะไม่รู้ว่าโจหยวนกำลังทำอะไรอยู่ข้างในแต่เขาก็รู้ว่ามันคงไม่เป็นผลดีจึงเพิ่มพลังในการโจมตีขึ้นอย่างกระทันหันซึ่งน่าจะสร้างความประหลาดใจให้กับโจหยวน ข้าจะทำร้ายเจ้าในคราวเดียวละตอนนี้รอยเลือดเริ่มก่อตัวบนใบหน้าของสุยเล่ยหลอมรวมเข้ากับดวงตาศักดิ์สิทธิ์ขณะที่เมฆสายฟ้ายังคงก่อตัวเป็นสายฟ้าสีแดงเข้มสายฟ้าพุ่งเข้าใส่กำแพงพลังหยวนอย่างรวดเร็วภายใต้การโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้พื้นที่รอบๆกำแพงพลังหยวนก็เริ่มปรากฏรอยร้าวเลือดไหลลงมาตามดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของสุยเล่ยเนื่องจากพลังนั้นจำเป็นต้องใช้ในการเปิดใช้งานพลังหยวนในร่างของสุยเล่ยค่อยๆหมดลงทว่าสุยเล่ยยังคงกัดฟันแน่นไม่คิดจะยอมแพ้เขารู้ว่าโจหยวนเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะรับมือเขาจึงต้องรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อเอาชนะหากปล่อยให้โจหยวนได้พักหายใจสถานการณ์อาจพลิกผันอีกครั้งสุยเล่ยจ้องมองอย่างตั้งใจไปที่เกราะพลังหยวนที่อ่อนลงจากแรงกระแทกตอนนี้มันได้รับความเสียหายอย่างหนักแล้ว ใกล้แล้วสวีเล่ยกมุมปากขึ้นและใช้กำลังสุดท้ายของเขาอย่างเต็มที่มันเป็นดังดุจมังกรที่ดุร้ายสายฟ้าสีแดงเข้มลูกสุดท้ายฟาดเข้าใส่กำแพงพลังหยวนตูม ในที่สุดกำแพงก็ถึงขีดจำกัดมันแตกออกและส่องสว่างในท้องฟ้าด้วยแสงจำนวนนับไม่ถ้วนสวีเล่ยจ้องมองไปที่กำแพงที่พังทลายด้วยรอยยิ้มจางๆแต่รอยยิ้มของเขานั้นคงอยู่ได้เพียงไม่กี่ลมหายใจความหวาดผวาได้ฉายชัดในดวงตาแทนโจหยวนได้นั่งขัดสมาธิอยู่ใจกลางภายในกำแพงแสงเสื้อผ้าขาดวิ่นเผยเห็นผิวที่ถูกแผดเผาและส่งกลิ่นไหม้จางๆออกมาแต่ดวงตาโจหยวนกลับสว่างไสวเป็นพิเศษมันเหมือนกับดวงดาวโจหยวนเงยหน้าขึ้นมองดูใบหน้าที่หวาดกลัวของสวีเล่ยด้วยรอยยิ้ม ทำไมเจ้ายังมีชีวิตอยู่สวีเล่ยอุทานโจหยวนยังมีชีวิตหลังจากถูกสายฟ้าพิโรธโจมตีไปหลายครั้งมันเป็นไปได้ยังไงกันเขาเป็นสัตว์ประหลาดประเภทใดโจหยวนเมินสายตาอันหวาดกลัวของสวีเล่ยยืนขึ้นอย่างสั่นเทามองร่างที่ไหม้เกรียมของตนเองและยิ้มกว้างเผยเห็นฟันขาว สายฟ้าภัยพิบัติของเจ้ามันทรงพลังมากเลยทำให้ข้าเกือบตาย แต่โชคร้ายสำหรับเจ้ามันเป็นเพียงคำว่าเกือบเท่านั้นอีกอย่างข้าคงต้องขอบคุณที่เจ้าเพิ่มพลังให้กับข้าไม่เช่นนั้นแล้วข้าคงต้องทนทุกข์อย่างเปล่าประโยชน์แล้วเขาจ้องมองไปที่สวีเล่ยอย่างจริงจัง เจ้าหมายถึงอะไรสวีเล่ยถามร่างโจหยวนสั่นไหวจากนั้นผิวหนังที่ไหม้เกรียมของเขาก็ลอกออกร่างที่แข็งแกร่งและพละกำลังไร้ขีดจำกัดก็เข้ามาแทนที่เนื้อสีดำอันไหม้เกรียมนั้นทุกสัดส่วนของร่างกายของเขาแสดงถึงพลังแต่รูปร่างภายนอกนั้นดูไม่ค่อยดีนักโจหยวนยื่นมือออกมากำเบาๆสายฟ้าเหมือนจะดังกุกก้องอยู่ในฝ่ามือขณะที่เขากดฝ่ามือลงอากาศก็เริ่มบิดเบี้ยวเขาขยับร่างกายอย่างไร้ทิศทางเสียงคำรามอันแปลกประหลาดดังก้องกังวานอยู่ภายในเสียงเลือดที่ไหลเวียนและเสียงกล้ามเนื้อที่สั่นไหวนั่นเองมันดังก้องไปทั่วร่างพลังอันไม่อาจบรรยายได้แผ่ซ่านไปทั่วกระดูกทันใดนั้นเขาก็ปล่อยหมัดไปบนฝาระเบิดรูขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อมองดูร่างโจหยวนจากระยะไกลสวีเล่ยรู้สึกถึงอันตรายที่ทำให้เขาขนลุกซู่ทันใดนั้นเขาก็เห็นแสงสว่างไหลผ่านร่างของโจหยวนแสงสว่างนั้นโปร่งใสเหมือนดั่งแก้วฝุ่นละอองหมุนวนไปทั่วเมื่อเข้าใกล้โจหยวนมันกระจายตัวออกไปไม่สามารถเข้าใกล้ร่างนั้นได้สวีเล่ยจ้องมองภาพนั้นอย่างว่างเปล่าทันใดนั้นหัวใจของเขาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างควบคุมไม่ได้เพราะในที่สุดเขาก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์เหรอ นี่เจ้าใช้สายฟ้าแห่งภัยพิบัติของข้าเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ร่างของเจ้างั้นเหรอ ใบหน้าสวีเล่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวสลับขาวเมื่อเห็นแสงแก้วหมุนวนรอบร่างโจหยวนความโกรธในดวงตาแทบจะพลุ้งพล่านออกมาในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าโจหยวนนั้นหลอกเขาสายฟ้าแห่งภัยพิบัติที่เขาสร้างขึ้นด้วยดวงตาศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการจัดการโจหยวนเท่านั้นแต่ยังช่วยเสริมสร้างร่างกายให้โจหยวนไปสู่อีกระดับหนึ่ง ชายคนนั้นมันจงใจปกปิดตัวเองด้วยเกราะพลังหยวนเพื่อทำให้ตัวเองนั้นดูน่าสังเวชจากการโดนสายฟ้าแห่งภัยพิบัติแต่แท้จริงแล้วเขากำลังใช้พลังสายฟ้าเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขา นอกจากนี้ เจ้ากล้าดียังไงเอาสายฟ้าแห่งภัยพิบัติของข้าไปขัดเกลาร่างของเจ้าสายฟ้าแห่งภัยพิบัติของสุยเล่ยนั้นรุนแรงและทรงพลังแฝงไปด้วยพลังทำลายล้างหากสะสมในร่างมากเกินไปก็อาจจะทำให้ร่างระเบิดได้คงไม่มีใครบ้าที่จะทนได้ขนาดนั้นเขาไม่เข้าใจว่าทำไมโจหยวนร่างจึงไม่แหลกสลายด้วยพลังทำลายล้างที่มีอยู่ในสายฟ้าทว่าโจหยวนกลับไม่ได้สนใจที่จะตอบคำถามเพื่อคลายความสงสัยของสวีเล่ยเขากลับตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงภายในร่างของตนเองแม้ไม่ได้หมุนเวียนพลังหยวนพลังที่พุ่งพ่านของเขาก็เพียงพอจะส่งความหนาวเย็นไปถึงกระดูกสันหลังแล้วตามการประมาณของเขาเขานั้นสามารถฆ่าใครก็ได้ที่มีรากฐานพลังหยวนน้อยกว่า สามพัน ล้านดวงได้ด้วยหมัดหมัดเดียว น่าเสียดายที่ข้ายังไม่ได้ขัดเกลาร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงได้โจหยวนดูผิดหวังเล็กน้อยแม้ว่าแสงแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากร่างของเขาจะเป็นแสงแก้วแต่ร่างก็ยังถือว่าไม่ใช่ร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะหากเขาไปถึงระดับนั้นได้เขาก็จะสามารถเผชิญหน้ากับยอดฝีมือสภาวะสุริยันทั่วไปด้วยพลังกายเพียงอย่างเดียวได้เลยร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ของไปเสี่ยวลู่ก็ยังไม่ถึงระดับนั้นเช่นเดียวกันเมื่อคิดถึงในเรื่องนี้โจหยวนก็หัวเราะอีกครั้งเขานั้นโลภมากเกินไปเพราะการกำเนิดแสงแก้วนั้นยากลำบากอยู่แล้วและหากเป็นปกติก็คงต้องใช้เวลาฝึกฝนและอุตสาหะนานหลายปี เขาได้รับประโยชน์มหาศาลจากการบรรลุระดับนี้จากสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากของสวีเลยท้ายที่สุดแล้วเขาได้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนที่ยากที่สุดในขั้นตอนแรกมาด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเขาก็จะสามารถบรรลุร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงในอนาคตได้อย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นเขาจึงควรพึงพอใจ มีข่าวลือว่าแสงแก้วจะคงอยู่นอกผิวหนังราวกับมีรัศมีจางๆสามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันอันแข็งแกร่งได้ด้วยการปกป้องจากแสงลึกลับนี้ไม่เพียงแต่พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเท่านั้นแต่ความสามารถในการป้องกันของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นการป้องกันจากแสงศักดิ์สิทธิ์เมื่อคิดถึงในเรื่องนี้โจหยวนก็มองขึ้นไปบนเมฆสายฟ้าพลังสายฟ้าภัยพิบัตินั้นใกล้จะหมดลงแล้วเมฆสายฟ้าก็เริ่มสลายไป อย่างไรก็ตามสุยเล่ยดูเหมือนจะไม่ยอมถอยเขายังคงพยายามรักษาสายฟ้าแห่งภัยพิบัติไว้อย่างสุดกำลังบูม เมฆลอยฟุ้งอยู่บนท้องฟ้าเสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวกับกำลังระเบิด ยากโจหยวนอ้าปากเปล่งเสียงคำรามยาวออกมาเสียงคำรามของเขาราวกับมังกร เป็นคลื่นเสียงที่หนักแน่นคลื่นเสียงพัดไปทั่วพื้นที่ผ่านไปมันสลายกลุ่มเมฆที่ยังคงพยายามสะสมกำลังนั้น เมื่อเมฆจางหายแสงแดดก็ส่องเข้ามาอย่างเจิดจ้าโจหยวนยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างพลางยิ้มอย่างไม่แยแสให้กับใบหน้าบึ้งตึงของสวีเลย เอาเจ้ายังมีกลอุบายเหลืออยู่อีกหรือเปล่าสีหน้าสวีเล่ยซีดลงเขาค่อยๆหุบดวงตาศักดิ์สิทธิ์ที่เปื้อนเลือดลงอย่างช้าๆเขายอมจ่ายราคามหาศาลเพื่อเรียกสายฟ้าภัยพิบัติแต่สุดท้ายมันก็ไร้ประโยชน์ตอนนี้เขาไม่สามารถเปิดใช้งานดวงตาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นไพ่เด็ดของเขาได้ชั่วคราวสวีเล่ยเข้าใจแล้วว่าเขาไม่สามารถสู้กับโจหยวนได้อีกต่อไปเมื่อพิจารณาจากสภาพในปัจจุบันของเขาแต่เขาก็มีความมุ่งมั่นแม้จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แต่เขาก็ไม่คิดจะโจมตีอย่างไม่ยั้งคิดอีกต่อไปเพราะเขารู้ว่าตนเองอาจจะถูกฆ่าได้ฮูสวีเล่ยสูดหายใจเข้าลึกและถอยหลังไปหนึ่งก้าวการถอยของเขาหมายความว่าเขายอมแพ้ในการปกป้องประตูมิติเขาก้าวเข้าสู่พื้นที่บิดเบี้ยวและหากเขาก้าวถอยหลังอีกก้าวเขาก็จะสามารถออกจากค่ายกลได้และโจหยวนก็ไม่สามารถหยุดเขาทัน โจหยวนครั้งนี้เจ้าชนะสวีเล่ยพูดอย่างไร้อารมณ์โจหยวนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม น่าเสียดายที่สายฟ้าของเจ้าคงอยู่ได้ไม่นานนะไม่เช่นนั้นแล้วข้าน่าจะพัฒนาฝีมือได้อีกหน่อยมุมปากสวีเล่ยกระตุกเมื่อเขาได้ยินคำเยาะเย้ยของโจหยวน นักโทษก็ต้องกินอิ่มก่อนถูกประหาร โจหยวนจริงๆแล้วข้าขัดขวางเจ้าตรงนี้ก็เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองเพราะเมื่อเจ้าพบกับเจียถูเจ้าจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบจนแม้แต่หนังของเจ้าก็จะไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ข้าก็อยากเห็นเหลือเกินโจหยวนยิ้มแต่แววตากลับไร้ซึ่งความหวาดกลัวใดๆดวงตาของเขาเป็นประกายไปด้วยความคาดหวังและจิตวิญญาณนักสู้เขาไม่เคยกลัวการต่อสู้เพราะในความคิดของเขาศัตรูที่แข็งแกร่งมักจะช่วยขัดเกลาและเพิ่มพลังของเขาเช่นเดียวกันเขาได้พบศัตรูที่แข็งแกร่งมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาจากศัตรูเหล่านั้นเองก็ทำให้เขาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆสวีเล่ยอดไม่ได้จะหัวเราะออกมาเมื่อเห็นว่าโจหยวนไม่สะทกสะท้านกับคำขู่ของเขา เป็นเพราะจิตใจที่แข็งแกร่งนี่เองจึงไม่แปลกใจเลยที่มาได้ถึงขนาดนี้ แต่ก็อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยข้าขัดขวางเจ้าไม่ได้ก็จริงแต่เจ้าก็เข้าไปประตูมิตินี้ไม่ได้เช่นเดียวกันสวีเล่ยเยาะเย้ยโจหยวนจ้องมองประตูมิติที่ตั้งตระหง่านอยู่ในห้วงมิติอย่างใจเย็นแม้จะสัมผัสได้อย่างเลือนลางแต่เขาก็รู้สึกได้ว่ามันเชื่อมโยงกับพลังทั้งกองกำลังทั้งหมดถึงแม้โจหยวนจะใช้พลังจนหมดตัวเขาก็ไม่อาจขยับมันได้แม้แต่น้อยมีข้อกำหนดสองประการในการเข้าสู่ส่วนลึกของค่ายกลจากประตูมิตินี้หนึ่งคือต้องเอาชนะสวีเล่ยและอีกหนึ่งก็คือทำลายแกนสำคัญอื่นๆเมื่อนั้นเท่านั้นค่ายกลจึงจะสั่นคลอนและเผยให้เห็นข้อบกพร่อง จุดสำคัญอื่นๆก็คือเส้นทางที่ไปเสี่ยวลู่กวนชิงหลงและคนอื่นๆเข้าไป ข้าสงสัยเหลือเกินว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้างโจหยวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบแผ่นสีม่วงทองออกมาทันใดนั้นมันก็เรืองแสงก่อตัวเป็นฉากแสงจางๆตรงหน้าเขา สายตาของเขาจับจ้องไปที่จุดแสงที่อยู่ด้านในสุด ทันทีที่เขาจ้องมองจอแสง รูม่านตาก็ต้องหดตัวลงอย่างควบคุมไม่ได้ เนื่องจากเขาเห็นว่ามีจุดแสงดับไปแล้วสองจุด กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ มีสองคนที่ตายในค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเป็นใครกันแน่ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ผู้นำคนไหนตายนะสองคนนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ